วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการ นะครับ อาจารย์ครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ช่วงนี้ ลูกศิษย์ของเรามี ทัวร์นาเมนต์แข่งขันที่ไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
โอ้ช่วงนี้โปรแกรมการแข่งขันยังไม่มีครับก็เลยได้ปล่อยนักเรียนกลับบ้านพักผ่อนครับ
ช่วงนี้อยู่ระหว่างปิดภาคเรียนหรือหรือยังไงครับอาจารย์
ครับปิดภาคเรียนครับ
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับผม
ก็ตั้งแต่ สิบหก มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายนครับ
อ๋อเรียกว่าหยุดยาวถึงสงกรานต์เลย
ครับใช่ครับ
ครับผม แล้วเรื่องการรับนักเรียนนักศึกษาเข้าศึกษาเราเราเปิดเปิดสอนในกี่ชนิดกีฬานะครับอาจารย์
อ๋อตอนนี้ของโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับเราเปิดสอนอยู่มีฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงครับกรีฑาชายหญิง มวยไทยชายหญิงมวยสากลชายหญิงตะกร้อหญิงแฮนด์บอลหญิงครับ
เราเราเปิดสอนตั้งแต่ระดับไหนถึงระดับไหนครับ
เราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
มีกินนอนอยู่นี่เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เป็นโรงเรียนประจำครับเด็กกินนอนที่นี่ครับ
คนที่จะเข้ามาสู่โรงเรียนกีฬาได้ จะต้องมีความสามารถด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับคือนักเรียนที่เข้ามาโรงเรียนกีฬาเนี่ยจะต้องมีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาที่ โรงเรียนกำหนดเปิดสอนครับ
แล้วแล้วเขาจะได้สิทธิ สิทธิอะไรบ้างสิทธิพิเศษอะไรบ้างในการเข้ามาเรียน ที่โรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับ
โอ้สวัสดิการที่นักเรียนเข้ามาก็กินฟรีอยู่ฟรีทุกอย่างครับตั้งแต่การแต่งกายตั้งแต่การไปแข่งขันสมุดหนังสือพวกนี้ อาหารสามมื้อหอพักฟรี พวกนี้ก็คือเป็นสวัสดิการทุกอย่างครับ
อ๋อแสดงว่าเฉพาะความสามารถพกความสามารถมาเลย
ใช่ครับ
เสื้อผ้าส่วนหนึ่ง
ครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ